โดยเช้าวันนี้นักข่าวกัมพูชารายงานนะครับว่าฮุนเซนพร้อมกับบุนรานี ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีบวงสรวงเปิดอาคารวิมานสามัคคีวุฒิสภาหลังใหม่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับโดยผู้สื่อข่าวของเราก็ตรวจสอบและก็เช็คแล้วเป็นภาพเหตุการณ์จริงไม่ใช่ AI เพียงแต่มันมีคำถามสำคัญนะครับว่าตลอดร่วมๆสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ฮุนเซนหายหน้าหายตาไม่มีความเคลื่อนไหวเขาไปพักรักษาตัวมาหรือเปล่าเพราะสัปดาห์หนึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำให้สุขภาพร่างกายนั้นฟื้นฟูขึ้นมาหรือ หลบหน้าหลบตาไปเนื่องจากจีนส่งพี่หลิวจงอี้มือปราบฝ่ายความมั่นคงเข้ามาปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาจนทำให้ฮุนเซนเนี่ยต้องหลบฉากตัวเองออกจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็ยังคงเป็นปริศนาและก็คำถามมาจนถึงทุกวันนี้เพราะอย่าลืมนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนส่งหลิวจงอี้ มาบุกกัมพูชาทลายรังแก๊งสแกมเมอร์แล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้ถึงคิวสหรัฐอเมริกาก็จะเดินทางมาเยือนที่ฐานทัพเรือเรียม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการแสดงแสนยานุภาพแล้วบทบาทอำนาจของจีนกับสหรัฐอเมริกาบนแผ่นดินกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับสองมหาอำนาจกำลังแย่งชิงอะไรในแผ่นดินแห่งนี้เดี๋ยวเอารอติดตามกันนะครับในขณะที่เศรษฐกิจของกัมพูชาก็กำลังจะเสียหายอย่างหนักเนื่องจากการปิดด่านการค้าการขายรวมไปถึงแก๊งสแกมเมอร์ที่ถูกปราบปรามอย่างหนักท่อน้ำเลี้ยงเส้นเงินของฮุนเซนก็ได้รับผลกระทบก็เลยทำให้กัมพูชามีความพยายามที่จะหาเงินเข้าประเทศ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบพบนะครับว่าเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาฮุนมาเน็ตน้ำตรีของกัมพูชา ถึงขั้นลงนามในอนุกฤษฎีกาอนุญาตให้ชาวต่างชาติ ที่เข้าไปลงทุนในประเทศกัมพูชาอย่างน้อย1ล้านดอลลาร์เป็นเงินไม่เยอะเลยนะครับแค่31ล้านบาทเอง ก็จะสามารถขอสัญชาติได้เลยนะครับหรือถ้ามอบเงิน3ล้านดอลลาร์หรือประมาณ93ล้านบาทเพื่อใช้เป็นงบประมาณของรัฐบาลโดยเป็นเงินส่วนตัวก็จะสามารถได้สัญชาติกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับมันก็ต่างมุมมองกันนะครับบ้างก็มองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแต่บ้างก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้กัมพูชาหลังพิงฝาจนตรอกถึงขนาดเอาสัญชาติเนี่ยมาขายกับนักธุรกิจมาขายกับชาวต่างชาติกันเลยหรือมันก็ไม่ต่างจากการขายสัญชาตินะครับเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่อยากเข้าไปทำธุรกิจซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาจะเป็นสแกมเมอร์เนี่ยจ่ายเงินแค่เพียง1ล้านดอลลาร์ก็สามารถได้สัญชาติกัมพูชาแล้วนะครับนี่คืออีกบทบาทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆทีนี้ไฮไลท์สำคัญเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข่าวสารระดับโลกเป็นการดุลอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนะครับรัฐบาลกัมพูชาเปิดเผยนะครับว่าเรือรบ USS Cincinnati ของกองทัพเรือสหรัฐมีกำหนดเข้าเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมจังหวัดพระศรีอนุระหว่างวันที่ 4 ถึง 28 มกราคมนี้โดยเป็นการเยือนกัมพูชาครั้งแรกของเรือรบสหรัฐภายในปีนี้นะครับเรือ USS Cincinnati เป็นเรือรบแบบ Littoral Combat Ship มีลูกเรือประมาณ 100 นายนะครับมีน้ำหนักกว่า 3,000 ตันความยาวเกือบ 130 เมตรติดตั้งระบบอาวุธและก็เทคโนโลยีขั้นสูงรวมไปถึงขีดความสามารถด้านอากาศยานโดยมีนาวาเอกแอนดรูเจรีเคมเป็นผู้บังคับการเรือโอ้โหเรือรบขนาดนี้นะแสนยานุภาพขนาดนี้มาถึงฐานทัพเรือเรียมคุณผู้ชมคิดว่า จีนเขาจะรู้สึกอย่างไรเพราะจีนเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนฐานทัพเรือเรียมให้กับเขมรตลอดระยะเวลาช่วงหลังหลายปีที่ผ่านมาการเข้าเทียบท่าในครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการเยือนอย่างเป็นทางการของพลเรือเอกซามูเอลปาปาโรผู้บัญชาการกองบัญชาการฐานทัพภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐซึ่งมีกำหนดการเข้าพบกับฮุนมาเน็ตผู้นำกัมพูชาและก็จะเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทางเรือร่วมระหว่างกองทัพเรือกัมพูชาแล้วก็กองทัพเรือสหรัฐอีกด้วยนะครับทั้งนี้การมาเยือนของ USS Cincinnati ยังมีนัยสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เนื่องจากเป็นเรือรบต่างชาติลำที่ 3 ที่เข้าเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมหลังการปรับปรุงและก็เปิดใช้อย่างเป็นทางการอีกครั้งในปี 2568 ต่อจากเรือรบของญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามนะครับการที่กัมพูชาชักนำสหรัฐเอาเรือรบเข้ามาประชิดถึง จังหวัดศรีหนุ และรวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็ปล่อยให้จีนเนี่ยเข้ามามีบทบาทในภูมิภาค แน่นอนครับมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในชาติสมาชิกอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเนื่องจากฐานทัพเรือเรียมซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดพระศรีหนุทางตะวันออกเฉียงใต้ของกัมพูชาไม่ใช่แค่เพียงสถานที่ทางการทหารแห่งหนึ่งเท่านั้นแต่เปรียบเสมือนเป็นภาพย่อส่วนของพลวัตทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความซับซ้อนและก็เปราะบางมากๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของฐานทัพเรือเรียมคือการที่กัมพูชาหรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่เคยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐกับออสเตรเลียเมื่อปี 2564 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการส่งสัญญาณณตอนนั้นที่ชัดเจนและก็สะท้อนให้เห็นถึงความจงใจเปลี่ยนแปลงทิศทางทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาณเวลานั้นย้ำว่าหลังปี 64 นะครับจากเดิมที่เคยร่วมมือกับชาติตะวันตกสู่การเลือกจีนเป็นพันธมิตรหลัก และทำลายความน่าเชื่อถือของสหรัฐความเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้นถือเป็นการช่วงชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินของรัฐขนาดเล็กซึ่งก็คือเขมรนี่แหละครับนอกจากนี้ฐานทัพเรือเรียมยังมีบทบาทสำคัญในสมมติฐานทางภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐที่ถูกขนานนามว่ายุทธศาสตร์ไข่มุกนะครับซึ่งมองว่าจีนกำลังสร้างเครือข่ายฐานทัพทางทหารและก็ท่าเรือพาณิชย์ตามเส้นทางทางการเดินเรือสายหลักในมหาสมุทรอินเดียและก็แปซิฟิกเพื่อขยายอิทธิพลทางทะเลฐานทัพเรือเรียมซึ่งตั้งอยู่ในอ่าวไทยและก็อยู่ใกล้กับช่องแคบมะละกาถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับสินค้ารวมไปถึงพลังงานของจีนที่ต้องใช้เส้นทางนี้อย่างน้อยมากกว่า 70% นะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาในครั้งนี้ของสหรัฐเนี่ยนะครับมันจะส่งผลไปถึงจีนขนาดไหนก็ต้องรอติดตามและคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับตั้งแต่ก่อนปี 2564 มาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ต่อเนื่องหลังปี 2564 เป็นต้นมานะครับเราจะเห็นว่าท่าทีของกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนก็ตามแต่หรือว่าฮุนมาเน็ตก็ตามแต่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับบางช่วงก็จะสนับสนุนชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างออกหน้าออกตาเอียงไปหาสหรัฐบางช่วงก็จะเอียงไปหาจีนอยู่ตลอดเวลาโดยมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จีนกับสหรัฐหมายปองเอาไว้นั่นก็คือฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้นะครับวันข้างหน้าเราพูดเรา ก็ตอบไม่ได้แหละครับเราเห็นท่าทีของทรัมป์ตลอดระยะเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวก็เข้าไปแทรกแซงที่เวเนซุเอลาใช่ไหมครับ แล้วก็พูดถึงอีกหลายประเทศในทวีป อเมริกาใต้ นะถึงขั้นจับประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรกับภรรยา เดี๋ยวก็ไปพูดถึงกรีนแลนด์ใครจะไปรู้ครับว่าวันหนึ่งนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะมาหาเรื่องกัมพูชาโดยมีเป้าหมายสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ก็คือฐานทัพเรือเรียม แล้วสุดท้ายมันจะลามมาถึงผลกระทบต่อประเทศในชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยของเราด้วยหรือไม่นะครับนี่คือการเดินเกมของกัมพูชาที่ดึงเอาชาติมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศตนเองอย่างหนักหน่วงนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็น ภัยในอนาคตก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนอีกกลยุทธ์หนึ่งที่กัมพูชาเลือกที่จะเอามาใช้ในการต่อกรกับประเทศไทยเพราะว่าลบก็แพ้ตอนนี้สภาพทางเศรษฐกิจก็ย่อยยับจีนก็มาปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์กันอย่างหนักหน่วงนะครับก็เลยทำให้กัมพูชาเลือกใช้วิธีทางการทูตนะครับฟังเนี่ยมันดูสวยครับแต่พูดง่ายๆก็คือโกหกไปที่ประชาคมโลกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเว็บไซต์ Khmer Times นะครับเพิ่งรายงานนะครับว่าคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนกัมพูชา หรือว่า CHRC ได้ยื่นคำร้องต่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เพื่อขอให้ติดตามและก็เฝ้าระวังการกระทำของกองทัพไทยในพื้นที่ชายแดน โดยมากล่าวหาว่าไทยเนี่ยนะครับได้รื้อทำลายบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในดินแดนของกัมพูชาที่ถูกประเทศไทยเข้ายึดครองโดยมิชอบนะครับ โดยฝ่ายกัมพูชาอ้างนะครับว่ากองทัพไทยยังได้ตั้งสิ่งกีดขวางโดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์และก็ลวดหนามเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวกัมพูชาสามารถเดินทางกลับเข้าไปยังบ้านเรือนของตนเองได้ ก็พยายามที่จะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จสถานการณ์ที่บ้านหนองจานนะครับอันนี้มันโกหกหน้าด้านๆเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่หนองจานกับหนองย่าแก้วเนี่ยฝ่ายของเขมรอพยพมาในช่วงสงครามเขมรแดงหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากคนไทย ประเทศไทยก็จับมือกับ UNHCR เปิดพื้นที่เป็นแหล่งพักพิงดูแลให้ข้าวให้น้ำให้ที่ซุกหัวนอนคนเขมร แต่พอมันได้รับการช่วยเหลือกินบนเรือนขี้บนหลังคายึดดินแดนที่นาของชาวบ้านคนไทยมากกว่า 40 ปีพอทหารไทยผลักดันออกไปมันก็หาว่าทหารไทยเนี่ยไปไล่แล้วก็ยึดครองบ้านของคนกัมพูชาจะไม่เรียกว่าโกหกเนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดว่าอย่างไรนะครับแล้วคนคนนี้ก็มาอีกแล้วจำชื่อคนนี้ไว้นี่ก็ตัวแสบประจำเขมรเหมือนกันนั่นก็คือนายแก้วเรมีรัฐมนตรีอาวุโสแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธาน CHRC ก็ได้ยื่นคำร้องไปที่ รักษาการหัวหน้าสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะ แก้วเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นคนหน้าด้านคนหนึ่งเลยนะครับ พฤติกรรมเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือเพราะก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ แทรกแซงกิจการภายในการเลือกตั้งของประเทศไทยจำได้ไหมที่ออกมาบอกว่าถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยนะ อาจจะเกิดการสู้รบรอบ3แต่ถ้าเลือกพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยสองพรรคนั้นเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวมีอย่างที่ไหนนี่แหละครับคนเดียวกันเลยครับก็คือแก้วเรมีวันนี้ก็ออกเอกสารไปส่งให้กับ UN ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกันเห็นๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นบริเวณตามแนวชายแดนตอนนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับเราพูดกันตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าระวังให้ดีนะครับถ้าหากว่าหยุดยิงกับเขมรเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้ฝ่ายนั้นเตรียมความพร้อมหรือที่เรียกว่าเตรียมของนั่นเองนะครับล่าสุดเราไปได้ภาพถ่ายสำคัญเลยนะครับเป็นสายข่าวของกันจอมพลังเขาส่งมาให้คุณกันจอมพลังเป็นภาพลับเฉพาะเลยคุณผู้ชมอ่ะดูครับซูมกันเข้าไปแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานกันจอมพลังบอกว่ามีสายจากเขมรส่งภาพมาให้ดูว่าตอนนี้เขมรกำลังช่วยกันสร้างบังเกอร์ริมถนน K5 ฝั่งติดกับจังหวัดสระแก้วเลยนะครับเยอะมากๆมากจนน่าตกใจคาดว่าน่าจะมีมากกว่า100บังเกอร์ เขมรเร่งแล้วก็เตรียมตัวขั้นสุดผมคือคนหนึ่งที่สร้างบังเกอร์มาเยอะมากยังทึ่งเลยครับเขมรสร้างโคตรไวนะครับ เห็นไหมฮะก็คือ สมัยก่อนเนี่ยถ้าแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วไม่ว่าจะเป็นที่คลองแผง หนองย่าแก้วหนองจานบึงตะกวนเนี่ยมันจะลึกเข้ามาใกล้กับประเทศไทยแต่มันโดนทหารไทยยึดไปหมดคุณผู้ชมนึกออกไหมครับหมายความว่าทหารไทยเนี่ยโดยกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่1ก็ดันเขมรเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตนเองลึกขึ้น เพราะฉะนั้นเขมรก็เลยมีความจำเป็นต้องทำบังเกอร์แนวกันชนใหม่เพราะพื้นที่เดิมถูกประเทศไทยยึดคืนเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นคำกล่าวที่บอกว่าช่วงหยุดรบกันเป็นระยะเวลา1เดือนเขมรกลับไปเติมของไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริงอย่างชัดเจนเอานะครับนี่ก็คือสถานการณ์ที่ยังไว้วางใจไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งเราเห็นแล้วนะครับวันนี้มันไม่ได้มีแค่ไทยกับกัมพูชาหรืออาจจะมีชาติอาเซียนเข้ามามีส่วนได้รับผลกระทบแต่ยังมีสหรัฐอเมริกากับจีนที่เข้ามามีบทบาทในภูมิภาคแถวนี้ชัดเจนจริงๆเพราะการกระทำของฮุนเซนนะครับที่ชักเอามหาอำนาจเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกิจการภายในภูมิภาคเนี่ย เละเทะไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เรามาต่อกันที่สถานการณ์ภายในของประเทศไทยกันบ้างคุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะหยุดรบกันไปได้ไม่ถึงเดือนมันมีคนไทยเห็นแก่ตัวเป็นกลุ่มคณะบุคคล ไปส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ดูครับนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับห้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับคุณผู้ชมดูฮะ แล้วก็ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปที่ปอยเปตแล้วก็ให้พวกสแกมเมอร์เนี่ยมาหลอกลวงสูบเงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคือคนไทยคำถามก็คือแล้วคนพวกนี้มันคือใคร นะ แล้วทำไมจนถึงณขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายจับหรือว่าการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้อง ผมในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็ติดตามเรื่องนี้รับเรื่องร้องเรียนมาจากประชาชนผมก็งงเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆก่อนเลยเจ้าของบ้านเนี่ย ก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีเป็นคนแรกนะครับ ถูกไม่ถูกเจ้าของบ้านเนี่ย ที่เปิดพื้นที่ให้เอาไอ้ห้องเซิร์ฟเวอร์มาตั้งเนี่ย 2-3 ห้องเนี่ยเจ้าของบ้านก็ต้องถูกดำเนินคดีก่อน เพราะไอ้ตู้เนี่ยมันส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปที่กัมพูชาอยู่แล้วคุณปล่อยให้บ้านคุณเนี่ยใช้เป็นฐานที่มั่น ทรยศชาติขายชาติได้ยังไงถูกไหมฮะข้อที่1ข้อที่2เจ้าของบ้านที่ให้ผู้เช่า ให้คณะบุคคลกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาเช่าบ้านแล้วก็เอาตู้เซิร์ฟเวอร์มาวางเนี่ย ไอคนที่มาขอเช่าบ้านก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเพราะมันเป็นเจ้าของตู้เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด แต่เหตุการณ์ผ่านมาแล้ว24 ชั่วโมงคุณผู้ชมเชื่อไหมครับยังไม่ได้มีการออกหมายเรียก ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีกับใครแม้แต่คนเดียว จับได้ก็ว่าแปลกแล้วนะครับแต่จนถึงณขณะนี้ยังไม่ดำเนินคดีกับใครเลย ผมว่ามันก็ยิ่งแปลกไปกันใหญ่คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม นะ ล่าสุดเนี่ยนะครับเราไปตรวจสอบข้อมูลกับคุณไตรรัตน์ วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ร่วมในภารกิจกับตำรวจปอท.แล้วก็สภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้วทหารกองกำลังบูรพาลงพื้นที่ตรวจสอบนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากได้รับแจ้งว่าพบหมายเลขประจำ IP address ซึ่งจดทะเบียนในประเทศไทยนะชัดเจนนะใช้งานรับโอนเงินที่ได้จากการหลอกลวงประชาชนโดยแก๊งสแกมเมอร์ เป็นบัญชีม้าแถวที่ 1 โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารในพื้นที่กัมพูชา โดยข้อมูลการรับโอนเงินดังกล่าวถูกตรวจสอบพบจากธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงกับข้อมูลคดีการหลอกลวงที่ตำรวจได้รับแจ้งเป็นคดีโอ้โหหลักฐานทางเทคนิคเขาเรียกว่าปกติทั้งเส้นเงินนะเส้นเงินก็มัดเส้นอินเทอร์เน็ตก็มัด แล้วทำไมถึงยังไม่ดำเนินคดีงงไหมคุณผู้ชมมาฟังกันต่อกสทช.บอกว่าการตรวจสอบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบังคับใช้กฎหมายตามมติของกสทช.ที่เห็นชอบให้เพิ่มมาตรการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตามพระราชกำหนดปีพ.ศ. 2566 ที่แก้ไขเพิ่มเติม ว่าผู้รับใบอนุญาตที่ให้บริการโทรคมนาคมระหว่างประเทศต้องไม่นำหมายเลข IP address ซึ่งจดทะเบียนในประเทศไทยไปให้บริการในต่างประเทศแต่ทั้งนี้ไม่รวมถึงหมายเลข IP address ของอุปกรณ์สำหรับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้รับใบอนุญาตและก็อุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่นำไปใช้ในต่างประเทศนะครับ อย่างไรก็ดีหากการตรวจสอบพบว่าผู้ใดประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าใช้คลื่นความถี่ในการประกอบกิจการโดยไม่รับอนุญาตก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคมมาตรา 67 โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 10 ล้านบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ท้ายนี้สำนักงานกสทช.ย้ำนะครับว่าจะเฝ้าระวังและก็ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดต่อกรณีการใช้โครงข่ายโทรคมนาคมที่ผิดกฎหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและก็ขอฝากไปถึงผู้รับใบอนุญาตโทรคมนาคมว่าจะเดินหน้าตรวจสอบและก็ลงพื้นที่อย่างเข้มข้นกันต่อไป ฟังผมก็ยิ่งแปลกใจคุณผู้ชมดูครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นภาษาบ้านๆให้ฟัง ไอ้พื้นที่ตรงนี้ แต่เดิมมันเป็นบ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แล้ววันหนึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีคนมาติดต่อบอกว่าขอเช่าบ้านหน่อยได้ไหม เจ้าของบ้านจะไม่รู้เลยเหรอว่าเขามาเช่าบ้านเนี่ยทำอะไร แล้วหลังจากนั้นคนที่มาขอเช่ามันก็เอาตู้เซิร์ฟเวอร์ที่เห็นเนี่ย2ตู้ มาตั้งเอาไว้ ดูยังไงมันก็ต้องเอ๊ะ มันไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะเข้าไปดูด้านในมีทั้งแอร์นะครับ มีทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ตู้เซิร์ฟเวอร์เนี่ย ติดตั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูง เต็มไปหมดอย่างดีเลยของใหม่นี่คือยกมาตั้งใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ่านมาแล้ว24ชั่วโมงจากการจับกุมยังไม่เห็นที่จะออกหมายเรียกหรือจะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าของบ้านและก็คนเช่าพื้นที่ แม้แต่คนเดียว แปลกไหมล่ะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไป ว่าจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้หรือไม่นะครับ
This turret design is impressive. Yes, the mobility specs are top-notch.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai review hub วันนี้เราจะพาทุกคนมาวิเคราะห์และรีวิวหนึ่งในยานเกราะที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือยานเกราะลาวรุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี 2026 ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้สร้างกระแสความสนใจอย่างมาก ทั้งจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร นักวิเคราะห์ความมั่นคงรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่อาจไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าประเทศขนาดเล็กอย่างลาวจะสามารถพัฒนายานเกราะที่มีศักยภาพสูงได้ในระดับนี้ วันนี้เราจะพาไปดูแบบเจาะลึกทุกมิติ ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะจริงในสนามการใช้งานเชิงยุทธวิธีไปจนถึงการประเมินราคาแบบตรงไปตรงมา ว่าคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับยานเกราะจากประเทศอื่นในระดับเดียวกัน ยานเกราะลาวปี 2026 รุ่นนี้ถูกออกแบบมาในแนวคิดของยานเกราะล้อยางแบบ 4x4 ที่เน้นความคล่องตัวเป็นหลักรูปลักษณ์ภายนอกให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ดุดันและทันสมัยเส้นสายของตัวรถเป็นแบบเหลี่ยมมุมชัดเจน ตัวถังลาดเอียงเพื่อลดแรงปะทะจากกระสุนและสะเก็ดระเบิด การเลือกใช้ลวดลายพรางสีเขียวดิจิทัลช่วยให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในป่าเขตร้อนและภูมิประเทศแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งจุดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการออกแบบไม่ได้เน้นความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่คำนึงถึงการใช้งานจริงในสนามรบเป็นหลัก ในด้านโครงสร้างตัวรถถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มที่สามารถรองรับน้ำหนักเกราะและอาวุธได้อย่างสมดุล ทำให้ไม่เสียความคล่องตัวมากเกินไป ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนมาเพื่อการวิ่งบนถนนครุขระ เส้นทางดินโคลนและพื้นที่ลาดชันยางแบบออฟโรดขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในทุกสภาพพื้นผิว ซึ่งจากข้อมูลการทดสอบเบื้องต้นพบว่ายานเกราะรุ่นนี้สามารถวิ่งผ่านเส้นทางที่ยานเกราะล้อยางทั่วไปมักมีปัญหาได้อย่างน่าประทับใจ ด้านเครื่องยนต์ยานเกราะลาว 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังเพียงพอต่อการบรรทุกน้ำหนักของตัวรถและอุปกรณ์ทั้งหมด อัตราเร่งอาจไม่ได้จัดจ้านเหมือนรถหุ้มเกราะจากชาติมหาอำนาจ แต่ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับภารกิจทางทหาร ความเร็วสูงสุดถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างความปลอดภัยและความคล่องตัว ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพในการควบคุมรถ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบควบคุมและห้องโดยสารภายใน ตัวห้องโดยสารถูกออกแบบให้รองรับกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ครบชุด มีพื้นที่ภายในที่โปร่งกว่าที่หลายคนคาดคิด ระบบปรับอากาศถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของภูมิภาค ระบบแสดงผลและการควบคุมต่างๆ ใช้หน้าจอดิจิทัลที่เข้าใจง่าย ลดความซับซ้อนในการใช้งานซึ่งช่วยให้พลขับและผู้ควบคุมระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านการป้องกันยานเกราะรุ่นนี้ใช้เกราะกันกระสุนระดับที่สามารถป้องกันอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิดได้ดี ตัวถังด้านล่างมีการออกแบบเพื่อลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือกับระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่พบได้บ่อยในหลายพื้นที่ ระบบป้องกันไม่ได้เน้นความหนาหนักแบบรถถัง แต่เลือกใช้แนวคิดสมดุลระหว่างการป้องกันและน้ำหนักรวมของตัวรถ ซึ่งเหมาะกับภารกิจลาดตระเวนคุ้มกันขบวนและสนับสนุนกำลังรบ ด้านอาวุธยานเกราะลาว 2026 มาพร้อมป้อมปืนควบคุมระยะไกลที่สามารถติดตั้งปืนกลหรือปืนอัตโนมัติขนาดกลางได้ ระบบนี้ช่วยให้พลยิงสามารถควบคุมอาวุธจากภายในรถ ลดความเสี่ยงจากการถูกยิงสวนอุปกรณ์เล็งมีทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบช่วยเล็งที่เพิ่มความแม่นยำในการยิง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญเมื่อเทียบกับยานเกราะราคาประหยัดจากบางประเทศที่ยังใช้ระบบแบบดั้งเดิม เมื่อพูดถึงสมรรถนะในการใช้งานจริง ยานเกราะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดน การรักษาความปลอดภัยการขนส่งกำลังพลหรือแม้แต่การสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพ จุดเด่นคือความคล่องตัวและความง่ายในการบำรุงรักษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับประเทศที่มีงบประมาณด้านกลาโหมจำกัด การเลือกใช้ชิ้นส่วนที่ไม่ซับซ้อนเกินไปช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว มาถึงประเด็นที่หลายคนสนใจมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องราคาจากการประเมินในตลาดยานเกราะลาว 2026 ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่มราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่ายานเกราะจากยุโรปหรืออเมริกาอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าดึงดูดมาก โดยเฉพาะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการเสริมศักยภาพกองทัพโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล หากนำไปเปรียบเทียบกับยานเกราะจากประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ จะเห็นว่ายานเกราะลาวอาจไม่ได้เหนือกว่าทุกด้าน แต่จุดแข็งคือความคุ้มค่าการออกแบบที่เหมาะกับภูมิประเทศ และความยืดหยุ่นในการปรับใช้งาน ซึ่งทำให้มันกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในตลาดยานเกราะระดับภูมิภาค ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การที่ลาวสามารถพัฒนายานเกราะในระดับนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และอาจส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคในระยะยาว แม้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองลาวในมุมใหม่ โดยสรุปยานเกราะลาวปี 2026 เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เน้นความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ราคาและการใช้งานจริงไม่ได้พยายามแข่งขันกับมหาอำนาจ แต่เลือกตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของประเทศในภูมิภาค หากคุณกำลังมองหายานเกราะที่คุ้มค่า ใช้งานได้หลากหลายและไม่ซับซ้อนเกินไป รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง และนี่อาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ชื่อของลาวถูกจดจำในวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมากขึ้นในอนาคต